ตอนนี้นะครับเรามาถึงปากถ้ำนาคาแล้วนะครับ ซึ่งทีมงานของเรากำลังจะลงไป ทางกฎของที่นี่นะครับ เราเข้าไปในถ้ำนาคาเนี่ยลงเข้าไปได้ ห้ามแตะห้ามหยิบของภายในถ้ำติดตัวเป็นอันขาด ดื่มน้ำได้อย่างเดียว ครับ เราไปลงกันไปครับ ส่วนนี้เป็นส่วนอยู่บริเวณข้างๆถ้ำนาคา ซึ่งชาวบ้านแถวนี้มีความเชื่อว่าทางที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ เป็นทางเข้าออกของเมืองลับแล มีความเชื่อหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ค้นพบโดยพระอาจารย์ที่เดินมาธุดงค์ และมาเจอถ้ำนาคา ถ้ำนาคานี้ก็มีความเชื่อกันว่า ได้มีองค์พญานาคซึ่ง เคยอยู่อาศัยอยู่บนภูลังกาแห่งนี้ ส่วนนี้นะครับก็ส่วนที่เราเดินออกมาจากถ้ำแล้วกำลังจะลงไปสู่ข้างล่าง และส่วนเนี้ยพี่อ๋อยเนี่ยซึ่งเป็นคนนำเที่ยวเนี่ยก็บอกว่า แล้ววันเนี้ยก็ไม่ได้มา ไม่มีใครตั้งว่าเป็นส่วนอะไร เพราะเพิ่งเปิดมา2 ปี แต่ว่ามีความเชื่อว่าส่วนเนี้ยเป็นส่วนหัวขององค์พญานาค ซึ่งเป็นส่วนที่เฝ้าหน้าถ้ำไว้ จุดสุดท้ายนะครับที่เราจะพาคุณผู้ชมมา คือ มีความเชื่อว่าเป็นหัวที่1จากที่เราผ่านมาแล้วคือหัวที่3ตรงนี้จุดถ้ำนาคาจากถามพี่อ๋อยเนี่ยผู้เป็นจิตอาสาที่พาเราขึ้นมาเนี่ยบอกว่าหัวที่2นั้นเป็นจุดที่อันตรายไม่สามารถที่พาไปชมได้ แต่จะมีหัวที่4หัวที่5แต่อยู่อีกถ้ำหนึ่งครับ คือถ้ำนาคี ซึ่งในโอกาสต่อไป เราจะพาท่านไปชมในโอกาสหน้าครับ เชิญมากราบขอพรหัวที่1กันครับ